พี่น้องประชาชนครับ ผมประกาศตรงนี้นะครับว่า สื่อ ที่มีการลงข่าวผมที่เมื่อวานผมถูกศาลอาญาจำคุกสองเดือนไม่รอลงอาญาเรื่องละเมิดอำนาจศาล นะครับผมให้ทีมทนายความผม capture เรียบร้อยนะครับคือรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ของช่องสาม นะครับ แล้วก็ข่าวสดนะครับทั้ง ไอ จี Facebook นะครับนะทั้ง ไอ จี Facebook ทั้ง Instagram อะไรต่างๆนะครับ ที่ท่านลงทั้งสอง สำนักข่าวนี้นะครับส่วนสำนักข่าวอื่น นะครับผมเตือนให้ทราบนะครับว่า วันนี้ทั้งข่าวสด ทั้งเรื่องเล่าเช้านี้ของคุณสรยุทธ์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่เป็นของช่องสามนะครับ แม้กระทั่งผู้ประกาศข่าวที่ไหนอ่านข่าวนะครับก็ตาม ที่มีการลงข่าวว่า ผม ได้มีการอัดเสียง ผู้พิพากษา ในคดีของ พลตำรวจโทไอ้พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องเท็จนะครับ คำฟ้อง ของผู้อำนวยการศาลอาญา มีการกล่าวหาว่า ทนายความของพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ไปกล่าวหาว่าผมเนี่ยมีการเผยแพร่ คำพิพากษาแบบร่าง นะครับ ไปยังสื่อมวลชน ผมอยากจะชี้แจงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เรื่องนี้ต้องขออนุญาต ได้เรียนศาลที่เคารพแล้วว่าขออนุญาตพูด ความจริงเพราะไม่ฉะนั้นผมจะได้รับความเสียหาย การกล่าวหาผม ด้วยข้อหารุนแรงด้วยการกล่าวว่าผมละเมิดอำนาจศาล สิ่งแรกคือหนึ่ง กล่าวหาว่าผมมีการบันทึกเสียง นะครับเสียง ผู้พิพากษา ที่มีการตัดสินคดีพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีซึ่งเป็นโจทก์ฟ้องผมในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา อันนี้คือข้อกล่าวหานะครับ ว่าผมบันทึกเสียง นะ สอง นะครับมีการเผยแพร่ แบบร่างคำพิพากษา ไปให้สื่อมวลชน อันนี้คือข้อกล่าวหาที่สอง นะครับ ในวันที่มีการไต่สวน พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็เห็นอยู่แล้วว่า วันดังกล่าวผมผ่าตัด นะครับ นิ่ว นะผ่าตัดนิ่ว นะ ในท้องผมจำนวนสี่แผล เมื่อถึงกำหนดผมได้มีการให้ทนายความยื่น นะครับยื่นคำร้องขอเลื่อนคดีเนื่องจากผมผ่าตัด นิ่ว มีใบแพทย์ มีแพทย์ที่เชื่อถือได้ยืนยัน ผลปรากฏว่า เลขาธิการศาลอาญา นะครับ มาแจ้งองค์คณะผู้พิพากษา แล้วก็แจ้งกับทนายผมว่า ต้องให้หมอมาไต่สวน ซึ่งขณะนั้นหมอติดผ่าตัดอยู่ไม่สามารถมาได้ ด้วยความที่ ผมเข้าใจว่าท่านอยากจะตัดสินให้เร็วๆผมก็พร้อมที่จะยอมเจ็บปวดร่างกายผม ก็มาที่ศาลอาญาไต่สวนทั้งที่ผมเพิ่งผ่าตัดเสร็จเมื่อวาน นะครับ ผมก็มาศาลตอนบ่ายก็ไต่สวน ผมเอาข้อกล่าวหาแรกก่อน ข้อกล่าวหาแรกว่าผมเนี่ยนะครับ มีการบันทึกเสียง นะครับท่านผู้พิพากษา ก็ได้มีการเปิดกล้องวงจรปิด ของศาลอาญา ซึ่ง ผู้อำนวยการศาล แม้กระทั่งองค์คณะผู้พิพากษาหรือแม้นักข่าวสี่คนที่ไปนั่งในศาลด้วย นะครับ โดยการขออนุญาตเลขาธิการศาลอาญาซึ่งองค์คณะผู้พิพากษาไม่อนุญาตนะครับแต่เลขาธิการศาลอาญาอนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปนั่งฟังได้สี่คน อันนี้ไม่ว่ากัน ปรากฏว่าในการเปิดกล้องวงจรปิด ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่า ผมปิดโทรศัพท์มือถือ หลังจากที่ศาลอ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้น ผมจึงเปิดมือถือ แล้วก็ได้พิมพ์คำว่าศาลยกฟ้องทั้งคดีแตงโมทั้งคดีพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี แล้วก็ส่งไปให้ทางไลน์กับสมาชิกของผมหรือเพื่อนของผมหรือผู้ใหญ่ของผมที่ผมเคารพ นะครับ นะ ก็ปรากฏหลักฐานชัดเจน ผู้อำนวยการศาลก็ เบิกความ นะครับปรากฏข้อเท็จจริงว่า ผมไม่ได้เป็นผู้บันทึกเสียง นะปรากฏความจริงว่าผมไม่ได้เป็นผู้บันทึกเสียง ต่อมา ผมก็แย้งผู้อำนวยการศาลว่า ผมขอดูหลักฐาน ว่า คำร้องของทนายความของพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีนั้น เป็น แบบร่าง จริงผมไม่ได้ปฏิเสธ ปรากฏว่าภาพที่มีการส่งให้ผู้อำนวยการศาล มีการปลอมลายของผม โดยอ้างว่าคนกล้าท้าชน เก้าสิบเก้าบวกซึ่งเป็นลายกลุ่มเป็นของผมแล้วก็มีการตัดต่อนะครับไม่มีวันเวลาไม่มีวันที่ปรากฏอยู่ในข้อความทางไลน์ที่มีการส่งให้กับผู้อำนวยการศาลอาญา ผมก็ต้นฉบับของจริงให้ดู ปรากฏว่าผมก็แย้งว่าเป็นเอกสารปลอมหรือเป็นเอกสารเท็จที่นำมายื่นต่อผู้อำนวยการศาลอาญา ผู้อำนวยการศาลอาญาก็บอกว่า ตัวเองไม่ทราบเพราะว่าเป็นไปตามที่ ทนายความของพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีนำมายื่น ผมก็ถามว่าแล้วก็ พิสูจน์ได้ยังว่า ผมได้มีการยื่นต่อสื่อมวลชนช่องใด ก็ไม่ปรากฏว่ามีสื่อมวลชนช่องใด แล้วที่สำคัญที่สุดคือก็ไม่มีสื่อมวลชนช่องใด นำ แบบร่าง หรือคำพิพากษาแบบร่างไปลงข่าวแต่อย่างใดเพราะ ใน การส่งก็คือส่งตอนหกโมงเย็น ผมก็ไม่ได้มีเจตนาเพราะผมถ้าผมรู้ว่าการส่ง ข้อความดังกล่าวซึ่งได้มาจากกลุ่มตำรวจ ที่ผมไม่ได้มีการเป็นเพื่อนของผมมีการส่งข้อมูลมาจากตำรวจที่ใส่หมวก แล้วก็ไม่ได้เป็นเพื่อน โดยส่งมาลักษณะขอขอเป็นเพื่อนแต่เราไม่ได้กดรับเป็นเพื่อนก็มีการส่ง นะครับแบบร่างคำพิพากษามาให้ผม ผมก็ดูแล้วว่ามันตรงกับที่ศาลอ่านคำพิพากษาแล้ว ผมก็ส่งต่อไปให้คนที่ผมรู้จัก นะครับ ว่าเนี่ยคดีนี้ตัดสินแล้วศาลอ่านคำพิพากษาแล้วแล้วก็สื่อมวลชนลงข่าวไปแล้ว นะครับ ก็ส่งไปแค่นั้นโดยไม่มีเจตนาที่จะทำให้ศาลเกิดความเสียหายหรือมีการไปแก้ไขคำพิพากษาแบบร่างแต่อย่างใดหรือผมไปพิมพ์ใหม่แต่อย่างใดเป็นการที่ได้มาปรากฏว่าผมก็แสดงความบริสุทธิ์ใจให้เจ้าหน้าที่ของศาลก็คือฝ่ายคอมพิวเตอร์ดูโทรศัพท์มือถือผมได้ ผมก็บอกแล้วว่าเมื่อผมไม่ได้สมัครรับเขาเป็นเพื่อน ก็จะไม่มีเพราะว่าปกติถ้าจะมีการรับเป็นเพื่อนแล้วเนี่ยนะครับคนที่เป็นเจ้าของไลน์ก็จะต้องปรากฏอยู่ในการซ่อน หรือการบล็อก ของข้อความทางไลน์ดังกล่าวหรือเป็นโปรไฟล์ของไลน์ของใครก็แล้วแต่จะปรากฏแต่เมื่อผมไม่ได้รับสมัครเป็นเพื่อนดังนั้นเนี่ย การที่ส่งมาแล้วเราลบทิ้งเพราะเนื่องจากว่าเหตุเกิดสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด ก็เป็นเวลาหลายวันแล้วผมก็ลบทิ้ง มันจึงไม่ปรากฏคำว่าเพื่อนอยู่ในข้อความทางไลน์หรือในมือถือแต่อย่างใด ผมก็ไม่ได้ว่าเรื่องคำพิพากษาที่ท่านตัดสินผมผมก็น้อมรับคำพิพากษา ว่าจะตัดสินผมสองเดือน แต่เจตนารมณ์ของผมผมวันนี้ผมต้องชี้แจงว่าตามที่สื่อมวลชนไม่ว่าจะเป็นข่าวสด เรื่องเล่าเช้านี้หรือสื่อบางช่องบอกอัจฉริยะถูกจำคุกสองเดือนโดยแอบอัด เสียงของผู้พิพากษาในศาลอาญาซึ่งเป็นความเท็จทั้งสิ้น ไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใด ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมถูกศาลตัดสินก็จริงแต่ผมก็ยังมีสิทธิอุทธรณ์ยังมีสิทธิฎีกา ตามกฎหมาย เช่นเดียวกัน ดังนั้น ผมยืนยันนะครับว่า เรื่องเล่าเช้านี้ นะครับ ที่ลงว่าผมมีการบันทึกเสียงท่านผู้พิพากษา นะครับท่านเตรียมรับหมายศาลได้เลย หรือข่าวสด ท่านเตรียมรับหมายศาลได้เลย ส่วนช่องอื่น ผมให้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการแก้ไข นะครับที่มีการ ออกข่าว เพราะไม่ฉะนั้นท่านจะเป็นเหมือนสำนักข่าวเรนิวที่มีการกล่าวหาผมว่าผมนะครับเข้าไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายถูกผู้บัญชาการคาดโทษหรือผิดระเบียบต่อกรมราชทัณฑ์ซึ่งศาลจังหวัดพระประแดงได้มีคำพิพากษาประทับรับฟ้องคดีที่ผมมีการฟ้องสำนักงานสำนักข่าวเดลินิวส์และนักข่าวเดลินิวส์ที่มีการใช้ข้อความอันเป็นเท็จในการเผยแพร่ข่าวทำให้ผมเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นเกลียดชังศาลศาลพระประแดงได้มีการประทับรับฟ้องสำนักข่าวเดลินิวส์เรียบร้อย อันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับศาลอนุญาตให้ผมคัดคำพิพากษาได้ของคดีละเมิดอำนาจศาลให้ผมคัดคำเบิกความของผู้อำนวยการศาลได้ให้คัดกล้องวงจรปิดได้ให้คัดทุกอย่างได้นะครับดังนั้นสำนักข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ ทางช่องสามแล้วก็ข่าวสด ท่านเตรียมรับหมายศาลได้เลยนะครับแล้วผมจะเอาคำเบิกความของผู้อำนวยการศาลที่มีการเบิกความไว้แล้วว่า ผมไม่ได้มีการบันทึกเสียง แม้กระทั่งกล้องวงจรปิดก็จะแสดงให้เห็นชัดเจนว่า ผมเพิ่งเปิดโทรศัพท์มือถือหลังจากที่ศาลอ่านอ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้น การลงโทษผมสองเดือนถือว่าเป็นเรื่องที่ผม ได้รับสิ่งที่ผมถูกศาลลงโทษเนี่ย ก็ถือเป็นความโหดร้ายของครอบครัวผมเป็นอย่างมาก ที่ทำความดีมาทั้งชีวิตสิบห้าปีนะ ไม่เคยทำผิดกฎหมายแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าการส่งแบบร่างคำพิพากษาเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับ ผมก็ พร้อมที่จะสู้ต่อ มันไม่ได้ทำอะไรให้ผมสั่นคลอนหรือทำให้ผมเสียกำลังใจในการต่อสู้กับ สิ่งที่ไม่ถูกต้องในบ้านเมืองแต่ผมก็อยากจะฝาก ถึงผู้ร้องด้วยว่าการที่ท่านใช้ลายปลอม ท่านก็ต้องเตรียมรับชะตากรรมนะครับเพราะเรามีต้นฉบับอยู่นะครับผมก็มีคนที่ผมส่งไลน์ไปยินดีมาเป็นพยานให้ผมอยู่แล้ว นะครับดังนั้นวันนี้ต้องขออนุญาตชี้แจงข้อเท็จจริงความจริงที่ปรากฏอยู่ในศาลเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ย ผมจะถูกกล่าวหาจาก สำนักข่าวช่องสามก็คือเรื่องเล่าเช้านี้หรือข่าวสด ใส่ร้ายใส่ความผมว่าผมอัดคลิปหรืออัดเสียงผู้พิพากษาองค์คณะผู้พิพากษาที่ตัดสินคดีพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี อันนี้คือต้องพูดความจริงให้ทุกคนรับทราบเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ย ผมเข้าใจครับว่าผมเนี่ยศัตรูเยอะ นะมีเรื่องกับตำรวจ ทั้งองค์กร มีเรื่องกับ คดีแตงโมคนบนเรืออยู่ แล้วก็มีคนหมั่นไส้ผมเยอะ ผมรับได้เรื่องการถูกกระทืบแต่ต้องเป็นเรื่องจริงที่มีการตัดสินจริงนะครับ ไม่จริง ผมฟ้องครับ ผมขอใช้สิทธิ์ในการฟ้องนะ นะผมไม่สนใจว่าคุณจะเป็นสื่อมวลชนที่เป็นคนมีชื่อเสียงเช่นคุณสรยุทธ์ คุณเคยผ่านกระบวนการของศาลตัดสินจำคุกคุณมาแล้ว การที่คุณใส่ฟาร์มจะเป็นเพจของคุณหรือไม่ผมไม่ทราบแต่บอกว่าเป็นสำนักข่าว Facebook เรื่องเล่าเช้านี้คุณก็ต้อง <laughs> ตอบสังคมนะครับว่าเมื่อคุณมาเจอผมที่ศาลพระประแดง นะ ผมรอคัดเอกสารจากศาลอยู่ถ้าได้มาเมื่อไหร่ผมก็จะมาประกบ แล้วผมก็จะยื่นฟ้องต่อศาลทันทีแล้วก็เรียกค่าเสียหายคุณด้วยนะครับคนละสามแสนบาทนะ นะครับผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า นักข่าวมืออาชีพเขาจะไม่เต้าข่าวเพื่อต้องการเรตติ้งหรือต้องการนำเสนอข่าวเท็จแล้วก็เรียกเรตติ้งมากระทืบผมนะ ผมบอกให้เลยว่า ผม เป็นนักรบโรนิน ครอบครัวผม นะครับ รู้ชะตากรรมกันอยู่แล้วว่าเมื่อเรามาสู้ศึกในสงคราม สิบกว่าปีที่ผ่านมานะ เราทำให้คนเนี่ยถูกจับกุมจำนวนมาก เราขัดผลประโยชน์ ข้าราชการที่ทุจริตฉ้อฉลจำนวนมาก นะเราจับคนที่มีอิทธิพลจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตผิดกฎหมาย แต่นั้น นักรบโรนินของผมบั้นปลายชีวิตไม่ติดคุกก็ต้องตายอยู่แล้ว นะมันเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับชะตาชีวิตของเราที่ออกมาสู้เพื่อสังคมและผมที่ผมทำเนี่ยไม่ใช่เรื่องของผมด้วยนะ ผมก็ไม่รู้ขาดเจตนานะครับนะแต่ถูกลงโทษผมก็น้อมรับคำพิพากษาศาลก็ไปสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์ นะครับไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่เคยโดน โดนมาแล้ว นะไม่ใช่ไม่เคยโดนผมโดนมาแล้วผมโดนมาทุกรูปแบบผมรับได้หมด จะ กี่ปีหกปีกับตั้มผมก็รับได้ สามปีคดีแตงโมกับถูกอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งลูกน้องยัดข้อหาผมหกคดีผมก็รับได้ นะทุกอย่างนี้ผมรับได้หมดนะครับ อันนี้คือขอชี้แจงความจริงที่ปรากฏในเรื่องของการละเมิดอำนาจศาลนะครับ พี่น้องประชาชนครับ พรุ่งนี้ ผมจะไปยื่น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ